ลีน่าจัง ถูกส่งตัวเข้า ICU ด่วนเผยอาการเบื้องต้นชัด เหล่าบรรดา FC แห่เป็นห่วงกันอย่างมากเมื่อล่าสุด ลีน่าจัง ลีน่าจังจันจาอินฟลูเอนเซอร์ ชื่อดังในโลกออนไลน์ล่าสุดต้องถูกส่งเข้าห้อง ICU โดยเจ้าตัวได้มีการไลฟ์สดผ่านเพจข่าวโหด ระบุหลังต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเผยว่าหกล้มที่บ้านหน้าอกและหัวเข่ากระแทกพื้นแล้วมันเจ็บมากเลยนั่งแท็กซี่มาโรงพยาบาลอยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพญาไท1ที่นี่บริการดีเขาพาดิฉันเข้าห้อง ICU เลย น้องคนนี้เขาก็จะช่วยเหลือดูแล ขอบคุณมาก ขอบคุณโรงพยาบาลขอบคุณมากๆค่ะ โดยหลังจากโพสต์ข้อความลงไปนั้น ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่งกำลังใจให้แม่ลีน่าเป็นจำนวนมาก และทางไทยนิวส์ก็ขอให้แม่ลีน่าหายโดยเร็ววัน